ข้าพเจ้าได้กล่าวมาแล้วในหนังสือวิญญาณฉบับก่อนว่าความกดดันในทางอารมณ์เป็นผลร้ายต่อสมองต่อร่างกายและจิตใจทุกด้าน ซึ่งในเมื่อเปรียบเทียบกับทางร่างกายความกดดันในทางอารมณ์ก็คือการเก็บของเสียหรือสิ่งที่เป็นพิษไว้ในร่างกาย ซึ่งถ้าหากสิ่งที่เป็นพิษหรือสิ่งที่ร่างกายไม่ต้องการนั้นตกค้างอยู่ในร่างกายมาก ก็ย่อมจะก่อให้เกิดโรคได้ทุกอย่าง และถ้าเป็นมากก็จะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิต คนที่จะสามารถฝึกสมาธิได้ถึงขั้นตาทิพย์นั้น ความกดดันในทางอารมณ์จะต้องไม่มีเลยหรือถ้ามีก็จะต้องมีน้อยที่สุด เพราะในขณะที่ทำสมาธินั้น เมื่ออิทธิพลของความกดดันจากจิตใต้สำนึกไม่มีแล้วจิตก็จะเป็นสมาธิได้ลึกมาก และเข้าสมาธิได้ง่ายเข้าได้รวดเร็ว และเมื่อตั้งใจที่จะให้เป็นอะไรภาวะที่ตั้งใจจะให้เป็นนั้นก็จะเกิดขึ้นทันที เช่นในเมื่อนึกอธิษฐานที่จะให้แสงสว่างเกิดขึ้นแสงสว่างก็จะเกิดขึ้นทันที และเมื่อตั้งใจที่จะให้สว่างยิ่งยิ่งขึ้นแสงสว่างก็จะเพิ่มขึ้นเรื่อยๆหรือเมื่อตั้งใจจะให้เห็นภาพอะไรภาพนั้นก็จะเกิดขึ้นทันที ซึ่งภาพที่ว่านี้ในระยะแรกที่แสงสว่างยังไม่ถึงขั้นตาทิพย์ ภาพที่เกิดก็คือมโนภาพและมโนภาพที่ว่านี้ก็จะชัดมากและเกิดขึ้นได้อย่างฉับพลันและจะเปลี่ยนได้ทันที คือเมื่อต้องการจะให้ภาพอันไหนหายมันก็จะหายไปทันทีเมื่อต้องการจะให้ภาพอันไหนเกิดภาพอันนั้นก็จะเกิดขึ้นทันที และในเมื่อสมาธิสูงขึ้นถึงขั้นที่มีแสงแห่งตาทิพย์เกิดขึ้นแล้ว ภาพที่เกิดไม่ใช่มโนภาพแต่เป็นภาพที่ตรงตามข้อเท็จจริงซึ่งสามารถจะทดสอบได้ หลักต่างๆเหล่านี้ข้าพเจ้าได้อธิบายมาแล้วโดยสังเขปสำหรับในตอนนี้ข้าพเจ้าจะได้พูดถึงข้อปลีกย่อยบางประการซึ่งจะเป็นประโยชน์สำหรับคนทั่วๆไป ซึ่งถึงแม้จะไม่มีโอกาสได้ตาทิพย์แต่ก็สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ โดยเฉพาะก็คือจะทำให้เรารู้ถึงหลักในการเสริมสร้างสมรรถภาพในด้านความจำทำให้ความคิดอ่านลึกซึ้งและแหลมคม ซึ่งเรื่องต่างๆที่จะเขียนนี้เป็นเรื่องที่ข้าพเจ้าได้ซักถามกับโอปปาติกะองค์หนึ่งจนกระทั่งเข้าใจดีจึงได้นำมาถ่ายทอดให้ท่านทั้งหลายทราบดังต่อไปนี้ ก่อนอื่นขอให้ท่านนึกถึงหลักอริยสัจซึ่งพระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้ว่า ตัณหาคือต้นเหตุแห่งความทุกข์ การดับตัณหาเสียได้คือความพ้นทุกข์ ลักษณะของตัณหาก็คือการติดอยู่ในอารมณ์ปล่อยวางไม่ได้ปัดออกไปทันทีไม่ได้ถ้าได้ก็ดีใจไม่ได้ก็เสียใจทำให้เกิดความวิตกกังวลต่างๆครุ่นคิดอยู่แต่ในเรื่องที่ต้องการจะได้ ลักษณะนี้คือลักษณะของตัณหา คนที่มีตัณหามากจะมีความกดดันในทางอารมณ์มาก ถึงแม้จะได้สมความปรารถนาในบางครั้งก็ตามส่วนความต้องการที่ไม่ใช่ตัณหานั้น คือความต้องการที่เป็นไปตามเหตุผลและพร้อมที่จะปล่อยวางถึงแม้จะไม่ได้ก็ไม่ก่อให้เกิดความทุกข์และทำให้เกิดความวิตกกังวลไม่ทำให้เกิดความฟุ้งซ่าน โดยธรรมดาความต้องการที่ไม่ใช่ตัณหาจะมีได้ก็เฉพาะแก่คนที่มีพื้นจิตใจสงบหัดบังคับตัวเองได้ดีและเป็นคนที่สามารถเข้าสมาธิได้ แต่อย่างไรก็ตามเมื่อพูดกันถึงความหมายที่ลึกซึ้งจริงๆแล้วสำหรับปุถุชนนั้นไม่มีความต้องการอันไหนที่ไม่ใช่ตัณหา เพราะฉะนั้น สำหรับวิธีปฏิบัติเราก็ควรจะถือแต่เพียงว่า จะพยายามทำอะไรตามเหตุผลและพร้อมที่จะปล่อยวางในเมื่อยังไม่ได้หรือในเมื่อผิดหวังพยายามทำใจให้สบายอยู่เสมอไม่ว่าจะมีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้น ถ้าหากเราพยายามปฏิบัติได้เช่นนี้ความกดดันในทางอารมณ์ก็จะมีน้อย สำหรับคนที่มีความคิดฝันหรือชอบสร้างวิมานในอากาศ คนประเภทนี้ก็คือคนที่มีความกดดันในทางอารมณ์มาก เพราะฉะนั้น อย่าพยายามฝันอะไรให้มากหรือหวังอะไรตามอารมณ์ ในชีวิตประจำวันควรจะพยายามนึกถึงข้อเท็จจริงให้มากมีชีวิตอยู่กับข้อเท็จจริง เพราะว่าสิ่งต่างๆในโลกย่อมเกิดขึ้นจากเหตุของมันไม่ใช่เกิดขึ้นจากความต้องการ สิ่งต่างๆที่เราต้องการจะได้หรือไม่ได้จะเป็นไปอย่างที่ใจปรารถนาหรือไม่มันขึ้นอยู่กับเหตุของมัน ในเรื่องนี้ต้องระวังให้มาก ข้าพเจ้าเคยกล่าวมาแล้วว่าความกดดันในทางอารมณ์ก็คือความปรารถนาที่ไม่สมหวังและปล่อยวางไม่ได้ ความปรารถนาเหล่านี้ถึงแม้มันจะไม่แสดงตัวออกมาแต่มันก็มีอิทธิพลครอบงำจิตใจอยู่ตลอดเวลา และอย่าลืมว่า ทุกครั้งที่ความไม่สมหวังเกิดขึ้นและปล่อยวางไม่ได้ วิบากของมันจะต้องเกิดขึ้นในสันดานเสมอ เพราะฉะนั้น สำหรับคนที่มีความทะเยอทะยานมีความอยากได้สิ่งต่างๆไม่รู้จักสิ้นสุดได้เท่าไรก็ไม่รู้จักพอและไม่รู้จักประมาณตัว ความไม่สมหวังก็ย่อมจะมีมากขึ้นโดยลำดับ และครั้นแล้วความกดดันที่มีอยู่ในสันดานนั้นก็จะมีกำลังแรงขึ้นหรือมีปริมาณมากขึ้น ความจริงในเรื่องนี้เห็นได้ชัดมากสำหรับคนในยุคปัจจุบันซึ่งมีสิ่งต่างๆแปลกๆและใหม่ๆคอยยั่วยุให้เกิดตัณหาอยู่เสมอ จงพยายามศึกษาหาความหมายของตัณหาให้ชัดและหมั่นนึกบ่อยๆในชีวิตประจำวัน อันนี้ท่านบอกว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับแก้ความกดดันในทางอารมณ์ ฉะนั้นขอให้ท่านทบทวนอีกครั้ง ตัณหาคือต้นเหตุของความทุกข์ การดับตัณหาเสียได้คือความพ้นทุกข์ ตัณหาก็คือความอยากและความต้องการที่เป็นไปตามอารมณ์ไม่เป็นไปตามเหตุผล หรือถึงแม้ในบางครั้งจะเป็นไปตามเหตุผลแต่ในเมื่อปล่อยวางไม่ได้ระงับความคิดที่เกิดจากความต้องการนั้นไม่ได้ทันทีทำใจให้ว่างไม่ได้ก็แปลว่าความต้องการหรือความอยากอันนั้นก็คือตัณหา และจะสังเกตได้อีกอย่างหนึ่งว่าความต้องการที่เป็นตัณหานั้นเมื่อได้สมความปรารถนาแล้วก็ทำให้ดีใจทำให้เกิดความใฝ่ฝัน ทำให้เกิดความหมกมุ่นในสิ่งนั้นๆแต่ถ้าไม่ได้สมความปรารถนาก็ทำให้เกิดความเสียใจกลุ้มใจ หรือบางทีก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลทำให้เกิดความหวาดกลัว หรือในบางครั้งก็ทำให้เกิดความโกรธแค้นบางทีก็ทำให้เกิดความอิจฉาริษยา นี่คือลักษณะของความต้องการที่เรียกว่าตัณหา ส่วนความต้องการที่ไม่ใช่ตัณหานั้นก็คือความต้องการที่เป็นไปตามเหตุผลไม่เป็นไปตามอารมณ์และพร้อมที่จะปล่อยวางได้เสมอ คือถึงแม้จะได้สมความปรารถนาก็ไม่ทำให้เกิดความดีใจจนลืมตัวหรือเกิดความหลงไหลมัวเมา และถึงแม้จะไม่ได้ก็ไม่ทำให้เกิดความเสียใจไม่ทำให้เกิดความทุกข์ใดๆทั้งสิ้น คนที่ระงับตัณหาได้ก็คือคนที่เข้าสมาธิได้ เพราะในขณะที่ใจสงบนิ่งมีปีติและสุขเกิดขึ้นในใจและมีสติอยู่กับตัวทุกขณะจิตในขณะนี้เป็นขณะที่กามตัณหาสงบซึ่งจะสังเกตได้ว่า ในขณะที่ใจสงบเช่นนั้น ในใจจะไม่นึกอยากได้อะไรที่เป็นวัตถุเลย แต่ถ้าหากความอยากเกิดขึ้นเมื่อใดใจก็จะฟุ้งซ่านขึ้นมาทันที และถ้าหากภาวะตัณหาสงบใจก็จะเป็นสมาธิลึกกว่านั้นขึ้นไปอีกลักษณะที่สำคัญของตัณหาก็คือทำให้ใจสงบหยุดนิ่งไม่ได้ทำใจให้ว่างจากอารมณ์ต่างๆไม่ได้ คนที่มีความกดดันในทางอารมณ์สูงก็คือคนที่มีตัณหามากและไม่สมความปรารถนาในสิ่งที่อยากได้หลายอย่าง เพราะฉะนั้นวิธีที่จะแก้ความกดดันก็คือต้องพยายามมาแก้ที่ตัณหา การแก้ที่ตัณหาเพื่อแก้ความกดดันนั้น ข้อสำคัญก็คือ จะต้องรู้จักประมาณตัวว่า อย่างเราควรจะมีควรจะได้อะไรแค่ไหนอย่าทะเยอทะยานให้เกินกว่าฐานะหรืออยากได้อะไรเกินกว่าเหตุและพร้อมกันนั้น จะต้องรู้จักหัดปล่อยวางในสิ่งที่ต้องการด้วย คือถ้าได้สมความปรารถนาก็อย่าไปดีใจให้มากนักหรืออย่าไปใฝ่ฝันทะเยอทะยานหมกมุ่นมัวเมาในสิ่งที่ได้มาจนเกินไป จะต้องรู้จักคิดเสียบ้างว่าทุกสิ่งทุกอย่างมีการเปลี่ยนแปลงได้ และโดยความเป็นจริงแล้ว ไม่มีสิ่งใดที่จะยึดถือได้ว่าเป็นตัวเราหรือของของเราอย่างแท้จริงเลย การหัดคิดในลักษณะเช่นนี้ต้องพยายามหัดบ่อยๆจะเป็นวิธีแก้ความกดดันได้ดีอย่างหนึ่ง และในเมื่อไม่ได้สมความปรารถนาก็อย่าปล่อยให้ความเสียใจหรือความกลัดกลุ้มความไม่สบายใจต่างๆมันฝังใจอยู่เป็นเวลานานจะต้องรู้จักหัดทำใจให้ร่าเริงและแจ่มใสอยู่เสมอไม่ว่ามันจะผิดพลาดหรือผิดหวังสักเพียงไรก็ตาม และอะไรที่ยังไม่ได้ซึ่งจะต้องรอคอยก็อย่าไปวิตกกังวลกับมันมากนักการหัดทำใจในลักษณะดังที่กล่าวมานี้เป็นวิธีหนึ่งที่จะป้องกันมิให้ความกดดันเกิดขึ้นมากจนเกินไป และอีกวิธีหนึ่งก็คือในเมื่อเรามีความต้องการอยากได้สิ่งใดและพิจารณาเห็นแล้วว่ามีเหตุผลเป็นสิ่งที่สมควรจะได้ เราก็ต้องพยายามสนองความต้องการอย่าไปกดความต้องการหรือบังคับตัวเองจนเกินไปต้องเป็นคนกล้าเสียสละกล้าทำกล้าพูดเพื่อให้ได้มาซึ่งสิ่งที่ต้องการ อย่าเป็นคนขี้ขลาดหรืออายจนเกินไปและอย่าเป็นคนเก็บอารมณ์ต้องรู้จักหาทางระบายอารมณ์ในทางที่ถูกอันนี้เป็นวิธีการที่สำคัญอย่างหนึ่งที่จะแก้ความกดดันได้มาก วิธีดังที่กล่าวมานั้นถึงแม้จะไม่ใช่เป็นวิธีการละตัณหาโดยตรงคล้ายกับจะเป็นการทำตามตัณหาก็จริง แต่ก็เป็นสิ่งที่จำเป็นมากสำหรับคนธรรมดาทั่วไป เพราะคนที่รู้จักทำอะไรตามใจตัวเองในทางที่เหมาะที่ควรนั้น นอกจากความกดดันจะไม่มีแล้วยังทำให้ตัณหาค่อยๆเปลี่ยนรูปในทางที่ดีอีกด้วย อย่าลืมว่าความกดดันในทางอารมณ์นั้นสำหรับคนธรรมดาทั่วไปแล้วถ้าหากไม่มีการตามใจตัวเองบ้างมันจะไม่มีทางหายไปได้เลยมีแต่จะกดดันมากขึ้นฉะนั้นจึงต้องมีการตามใจบ้าง ส่วนวิธีที่ได้ผลอย่างแน่นอนและเป็นวิธีสุดท้ายก็คือการสร้างความสงบภายในให้เกิดขึ้น วิธีนี้เท่านั้นที่จะแก้ความกดดันได้อย่างเด็ดขาดเพราะความสุขความแจ่มใสความเบิกบานที่เกิดจากความสงบภายในนั้น จะทำให้ละความอยากในสิ่งต่างๆได้ง่าย ถ้ายิ่งในชีวิตประจำวันมีการสนองความต้องการในสิ่งที่เหมาะที่ควรประกอบอยู่ด้วยก็จะทำให้ความกดดันหายไปได้อย่างรวดเร็ว อันที่จริงคนที่เป็นฆราวาสและมีฐานะไม่ร้านแค้นจนเกินไปมีโอกาสที่จะตามใจตัวเองได้หลายอย่างนั้น อยู่ในฐานะที่จะมีความกดดันในทางอารมณ์น้อย แต่แล้วกลับปรากฏว่า คนที่อยู่ในระดับนี้ในสมัยปัจจุบันมีความกดดันในทางอารมณ์มากที่สุด ยิ่งตามใจตัวเองก็ดูเหมือนว่าความกดดันยิ่งมีมากขึ้น ทั้งนี้เพราะความสงบภายในมีไม่พอ ซึ่งเราจะสังเกตได้ว่าคนในสมัยปัจจุบันที่มีความสนใจต่อการฝึกสมาธิและการเจริญวิปัสสนาซึ่งเป็นวิธีเดียวที่ได้ผลแน่นอนในอันที่จะสร้างความสงบภายในให้เกิดขึ้นนั้นมีจำนวนน้อยที่สุด ส่วนมากไปหลงไหลอยู่กับการศึกษาหรือการทำงานเพื่อที่จะเพิ่มพูนรายได้หรือเพิ่มพูนชื่อเสียงเกียรติยศของตัวเองให้ยิ่งยิ่งขึ้น เรียนเท่าไหร่ก็ไม่รู้จักพอทำงานกันตัวเป็นเกลียวแทบจะไม่มีเวลาหยุด เพราะฉะนั้นจึงไม่มีเวลาที่จะมาสนใจกับการฝึกสมาธิและการเจริญวิปัสสนา นอกจากนี้คนส่วนมากยังเข้าใจผิดคิดว่าคนที่จะสนใจในทางนี้ก็ควรจะเป็นคนที่มีอายุมากหรือเป็นคนที่ไม่ค่อยจะมีงานอะไรหรือไม่เช่นนั้นก็ต้องรอให้เกิดความทุกข์ทรมานในทางจิตใจจนไม่รู้จักจะออกทางไหนหาทางแก้ด้วยวิธีอื่นไม่ได้แล้วจึงหันมาทางนี้ คนเหล่านี้เป็นพวกที่เข้าใจผิดเกี่ยวกับเรื่องการดำเนินชีวิตและเป็นสิ่งที่น่าเสียดายมาก เพราะคนที่จะฝึกสมาธิและเจริญวิปัสสนาได้ดีนั้น ก็คือคนที่ยังอยู่ในวัยหนุ่มวัยสาวชีวิตกำลังสดชื่นมีความหวัง ชีวิตในตอนนี้แหละถ้ารู้จักปลีกเวลาหันมาสนใจทางนี้บ้างแล้วเขาจะพบว่าการฝึกสมาธิและการเจริญวิปัสสนาเป็นสิ่งจำเป็นสำหรับชีวิตประจำวัน และเมื่อพูดกันอย่างลึกซึ้งแล้วก็เป็นสิ่งจำเป็นยิ่งกว่าการออกกำลังกายเสียอีก ซึ่งทุกคนรู้ดีว่าการออกกำลังกายนั้นเป็นสิ่งจำเป็นที่เราจะต้องปฏิบัติทุกคนเพื่อให้ร่างกายมีสุขภาพดี หมายเหตุผู้อ่านเราสามารถปฏิบัติธรรมด้วยวิธีการดูจิตดูกายเป็นการเจริญวิปัสสนาแบบง่าย ท่านที่สนใจการปฏิบัติธรรมแบบง่ายทำได้ในทุกอิริยาบถทุกสถานภาพทุกอาชีพทุกวัยและทำได้จริงในชีวิตประจำวันนั่นคือการเจริญสติแนะนำให้ไปอ่านงานของพระอาจารย์ปราโมทย์ปาโมชโช อาจารย์สุรวัฒน์เสรีวิวัฒนาคุณดังตรินหรือฟังเสียงเทศของหลวงพ่อปราโมทย์ได้ที่เว็บวิมุตติ .net นะครับ ข้าพเจ้าได้พูดมาบ่อยครั้งแล้วว่าคนไหนถ้าลงมีความกดดันทางอารมณ์สูงหรือมีสุขภาพทางร่างกายไม่ดีหรือแก่แล้วสมองเสื่อมแล้วหรือมีภาระยุ่งยากจนเกินไป คนประเภทนี้ถึงแม้จะใช้ความพยายามสักเพียงไรก็ยากที่จะฝึกสมาธิและเจริญวิปัสสนาได้ผล ข้าพเจ้าหวังว่า ถ้าท่านรู้ถึงผลร้ายของความกดดันในทางอารมณ์อย่างลึกซึ้งจริงๆแล้ว ท่านคงจะต้องรีบหันมาขวนขวายในอันที่จะสร้างความสงบภายในให้เกิดขึ้นอย่างแน่นอน และขอเตือนเป็นครั้งสุดท้ายว่าคนที่มีความกดดันในทางอารมณ์สูงนั้น ถึงแม้จะมีเงินเป็นมหาเศรษฐีมีความรอบรู้เป็นนักปราชญ์หรือถึงแม้จะมีอำนาจอย่างมากมายต้องการอะไรก็สามารถบันดาลเอาได้ คนประเภทนี้จะไม่มีความสุขอย่างแท้จริงเลย เพราะฉะนั้น จึงเป็นการเปล่าประโยชน์เสียเวลาเสียแรงงานเสียเงินกันไปเปล่าๆในอันที่จะทุ่มเทชีวิตทั้งหมดมุ่งแต่จะแสวงหาเงินหาความรู้หรือหาชื่อเสียงโดยไม่มีเวลาที่จะทำใจให้สงบและพิจารณาตัวเองเสียบ้าง จบเล่ม 2งานเขียนโดยอาจารย์พร รัตนสุวรรณเสียงอ่านโดยโจโฉ สนใจหนังสือหรืองานเขียนของอาจารย์พร ติดต่อ 028282025 ติดตามดาวน์โหลดฉบับต่อไปที่เว็บไซต์รวมเสียงธรรม jozho.net jozho.net.
ในความฝัน นรกสวรรค์ที่ใจ อยู่ที่ไหนไม่ไกลใกล้ เธอ ทุกคืนเธอก็ได้เจอ แต่ทุกครั้งเธอไม่สนใจเอง วันที่เธอไร้ร่างกายจุดสุดท้ายเธอจะเหลือแค่เพียงใจให้ลองคิดเธอจะไปไหน ให้เปรียบคล้ายเทียบตอนหลับฝัน ร่างหนึ่งที่นอนหลับไหลกับอีกร่างกายเธอในความฝัน เธอเป็นใครในนั้นจนลืมว่าเธอเป็นคนอีกคน เรื่องราวเธอในความฝันอาจเรียงร้อยกันจนดูสับสน แต่ความจริงมันคือผล ภาพจากใจเธอที่แท้จริง โลกในความฝันนั้นเป็นแค่ภาพจำลองของใจดีหรือร้ายสอนเอาไว้คงทำไม่ได้รู้สึกอย่างไรปรากฏความจริงขึ้นมาไม่ใช่แค่เพียงภาพลวงตายังมีทุกข์ สุขใจสุขกายเหมือนกัน แม้ในความฝัน